ความสับสนในพิมาย ฝนตกหนักกระทบหลังฝนกระหน่ำ 166 มิลลิเมตร ในช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2558 พื้นที่อำเภอพิมายถูกกระทบอย่างรุนแรงโดยฝนที่ตกหนักกว่า 3 ชั่วโมงปริมาณฝนที่วัดได้ถึง 166 มิลลิเมตร นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ 9 หมู่บ้านต่างกระจัดกระจายในพื้นที่นี้ตกอยู่ในสภาพที่น่าสงสาร แต่ที่น่าตื่นตราตรึงกว่าคือการตอบสนองของหน่วยงานต่างๆที่เร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอำเภอพิมายแจ้งรายงานความเสียหายที่รวมถึงบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลังและบางส่วนรวมถึงสิ่งสาธารณประโยชน์ที่กำลังสำรวจความเสียหาย นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์และให้คำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและเร่งฟื้นฟูพื้นที่ และนี่คือสิ่งที่มีผู้คนไม่คาดคิดถนนระหว่างบ้านหน้าตาหินหมู่ที่ 9 ตำบลหนองระเวียงถูกน้ำท่วมขังทำให้รถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถผ่านได้ แขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 1 ได้รีบดำเนินการซ่อมแซมถนนที่เสียหายและเปิดช่องทางพิเศษให้รถวิ่งสวนกลางถนนเพื่อช่วยระบายน้ำในพื้นที่ แต่ที่น่าสนใจคือการช่วยเหลือที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพทั้งจากการจัดสรรเงินทดรองราชการและการสนับสนุนรถขุดตักขุดลอกสนองกระโดนเพื่อเพิ่มความจุในการรองรับน้ำกองพลพัฒนาที่ 2 ช202 รวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือประชาชนในการทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมศูนย์ปกเขต 5 นครราชสีมาให้ความช่วยเหลือด้านการขนส่งสิ่งของช่วยเหลือและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพิมายตรวจสอบระบบไฟฟ้าที่บ้านเรือนของประชาชน อำเภอพิมายและเทศบาลตำบลกายจัดตั้งศูนย์ให้การดูแลด้านการดำรงชีพและจัดจ่ายอาหารน้ำดื่มให้แก่ผู้ประสบภัยรวมถึงการดำเนินการระยะยาวเช่นการตัดมวลน้ำที่ไหลเข้าสนองกระโดน แต่ที่น่าสนใจคือโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำใต้ถนนทางหลวงหมายเลข 2175 พิมายชุมพวงที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในปี 2570 จะช่วยปรับปรุงปัญหานี้อย่างไร การฟื้นฟูพื้นที่และช่วยเหลือชาวบ้านในพิมายเป็นเรื่องที่สำคัญแต่การป้องกันและการจัดการน้ำท่วมในอนาคตอาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นคุณคิดว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้